ผมพ่อแล้วกันนะครับ
ชวนพูดชวนคิดชวนคุยมีประเด็นอะไร
เปล่าครับก็คือเห็นหลวงพ่ออ่าพูดว่าอ่า สิ่งที่หลวงพ่อ พูดถึงอาจารย์เบียร์
อยากจะคุยบ้าง
หรือว่าอ่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมหรือว่าคุณแพรรี่หรือว่า พระท่านต่างๆที่หลวงพ่อพูดถึงอะครับบอกว่าเขาเห็นผิดเขาพูดผิด เขาอ่า สิ่งที่เขาบอกเขาสอนน่ะผิด แล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องครับหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าผมฟังอยู่ผมก็อ่าผม หักล้างกันอันไหนผิดอันไหนถูกอะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้ามาต่อว่าหรืออะไรนะครับอันนี้คือคือเข้ามาเพื่อหาข้อมูลครับ
อะไรนะ
ถ้าหลวงพ่อมีชุดข้อมูลที่ดีกว่าหรืออะไรที่ดีกว่าหลวงพ่อก็จะได้บอกได้สอนครับ
อ่าอ่า ก็ไม่ได้เชิญมาเยอะนะเพราะว่าเพราะถ้าเชิญมาเยอะเนี่ย มือถือมันสัญญาณมันไม่ดีมันจะสะดุด นะลองสักสองคนนะจับฉลากมานะฮะว่าจะคุย ให้ประเทืองปัญญาหรือจะคุยให้
ฮัลโหลครับ
อ่าหงุดหงิด
ฮัลโหลครับหลวงพ่อ
อ่า
เอ่อผมเป็น
อ่ากีรติ
เอฟซีด้อมเสาไฟฟ้าครับ ผมผมอยากผมอยากถามคำถามหลวงพ่ออ่ะ
เนาะเอฟซีด้อมเสาไฟฟ้า
<laughs> ก็ด้อมหลวงพ่ออ่ะ อยากอยากถามหลวงพ่อครับ
ว่า
ขอให้หลวงพ่อตอบตอนนี้เลยได้ไหมครับไม่ต้องไปตอบปีหน้านะ ได้ไหม ฮัลโหล
ถามมา
ทำไมหลวงพ่อถึงเกลียดแพรรี่กับอาจารย์เบียร์ครับ
ไม่ได้รังเกียจ รักแพรรี่อย่างสุดหัวใจ รักเบียร์อย่างสุดหัวใจ นะฮะแต่ที่ต้องพูด เพราะกิเลสนะฮะของแพรรี่เพราะกิเลสของเบียร์ที่พูดผิดคิดผิดนะฮะนำเสนอสิ่งผิดต่อสังคมเป็นความคิดเป็นความรู้อาบยาพิษนะฮะที่ทำร้ายทำลายสังคม นะแยกนะฮะแยกในแยกใน คนละมิตินะครับมิติแห่งความรักคือรักอันบริสุทธิ์ใจนะฮะแต่มิติของกระบวน กระบวนคิดที่นำเสนอสู่สังคมนั้นมันเป็นเป็นภัยร้ายต่อสังคม นะ ยกตัวอย่าง
ไลฟ์ไลฟ์
นะครับ
ยกตัวอย่างอ่า
นะยกตัวอย่างนะครับ การพิธีบวงสรวงนะครับ การบวงสรวงนี่นะครับจริงๆอ่ะ คือคือจริงๆอ่ะ อยากจะบอกว่า แพรรี่หรือว่าเบียร์เนี่ยเขาพูดเองหมดเลยฮะ คือ ตามตามความจริงแล้วเนี่ยศาสตร์พวกนี้นะครับไม่ว่าพิธีบวงสรวงไม่ว่าจะเป็น เทพเทวดา อะไรต่างๆนี่ฮะมันมีก่อนนะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้นะครับ นะฮะ พิธีพราหมณ์นะครับพิธีบวงสรวงพิธีอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่เคยสูญหายไปจาก
ตรงตรงนั้นตรงนั้นผมรู้แล้วครับตรงนั้นผมรู้แล้วครับเข้าประเด็นเลยครับไม่ต้องอารัมภบทเยอะ
ครับ
เข้า
หลวง
ก็นี่ก็ประเด็น
ประเด็นเลย
หลวงพ่อเข้าประเด็นเลยครับขอ
ยังไงก็ประเด็นที่คุณถามเนี่ย
ขอ point หน่อยครับขอ
นะ
point หน่อยครับที่หลวงพ่อพูด
นี่ก็ประเด็นประเด็นที่คุณถามที่อธิบายให้แล้วคุณรู้แล้วยังไง
อ่าอ่าเชิญเชิญครับเชิญต่อเชิญต่อเชิญต่อ
อ่าครับครับเชิญครับ
ใจเย็นครับหลวงพ่อผมไม่ได้โกรธหลวงพ่อนะ
โอ้ย คือก็มันก็ปกติของอาตมาเป็นอย่างนี้อ่ะอืม
คือหลวงพ่อ
ครับผม
คือหลวงพ่ออารัมภบทเยอะ
ไม่ใช่ร้อนไม่ไม่ได้เย็นไม่ได้ร้อนน่ะปกติ
อารัมภบทเยอะ ผมถามว่าเขาสอน ที่ที่หลวงพ่อบอกว่าเขาสอนอะไรนะไม่ดีอ่ะ เอาตรงไหนเอามาเลยหลวงพ่อบอกว่าบวงสรวงใช่ไหมก็เล่าไปเลย
อ่า
มันยังไงบวงสรวงมันยังไง ไม่ต้องไปยกประวัติยกตำนานยกอะไรมาเข้าประเด็นเลยครับ
เนี่ยมันก็แค่ ก็เขาต่อต้านมันก็ ก็เขาสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเขาต่อต้านสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกต้องไง มันไม่ฉลาดไง มันทำลายไง ทำลายยังไง
ก็แค่ ก็แค่นี้แหละ
ก็ ก็สถาบันกษัตริย์เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สถาบันกษัตริย์นี่เขาก็มีพิธีบวงสรวง
เดี๋ยวก่อนนะหลวงพ่อหลวงพ่อไปไกลแล้วครับอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเลยครับอย่าไปยุ่งกับสถาบันกษัตริย์เลยครับเอาแค่เอาแค่หลักธรรมคำสอน
เนี่ยมีพิธี บ้ายานาง
แค่นี้พอครับอย่าอย่าไปยุ่งตรงนั้นเลยครับ
ไปยุ่งอะไรก็พูดความจริงให้ฟัง จริงหรือเปล่าล่ะ หืมก็เบียร์เขาต่อต้านเรื่องพิธีบวงสรวงอ่ะ ก็พูดความจริงให้ฟังอย่างนี้
เขาบอก เขาเขาไม่ได้ต่อต้านเขาบอกว่าทำได้แต่มันเป็นอามิสมันได้ผลน้อย เข้าใจไหมได้ฟังเขาจบหรือเปล่า
โอ้ย
การบวงสรวงเนี่ยการอ้อนวอนเนี่ย
มันมีตั้งกี่คลิปกี่คลิปนะ มันมีตั้งกี่คลิปกี่คลิปอาตมาถึงบอกว่าเบียร์เนี่ย นะมักตักมักกอกสามตะกร้าปลาไม่โดนเนี่ย นะฮะพูด พูดปิ้นป้อนตลบตะแลงไม่อยู่กับที่นะจะบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขายกตัวอย่างเนี่ยการบวงสรวงเนี่ยการเห็นผิดเนี่ยมันจะพาพากันเข้าไปสู่การไม่พึ่งตัวเอง เข้าใจไหมหลวงพ่อหลวงพ่อเห็นการบนบานศาลกล่าวไหมฆ่าหมูฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นร้อยร้อยหัวหลวงพ่อไม่เห็นหรือไง
อ่า
สังเวยชีวิตสัตว์อะบูชายันเส้นสังเวยอย่างเงี้ยร้องขอ แล้วหลวงพ่อเห็นวัดสมัยนี้ไหม มีแต่เทพเทวามีแต่ศาสนาอะไรก็ไม่รู้เขาบอกตรงนี้ เขาบอกว่าให้พวกเราอย่าไปพึ่งตรงนี้ไม่ใช่การไปต่อต้านอะไรสถาบันกษัตริย์อะไรของหลวงพ่อเนี่ย เขาไปพูดตรงไหน เขาบอกว่าห้ามพวกเราสนับสนุนสถาบันกษัตริย์ในการ บวงสรวงอย่างนี้เหรอเขาพูดเหรอ ถ้าเขาพูดหลวงพ่อเอาคลิปมาประจานเลยเดี๋ยวผมจะไปฟ้องเขาเลยหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
คือคืออันนี้จากที่ผม
ประเด็น
คือจากที่ผมฟังอาจารย์เบียร์มานะครับ อันนี้ก็คือผมยังไม่ได้แอดจัดใครนะ แต่ว่าที่ผมฟังมาเนี่ยเขาก็ อาจารย์เขาก็สอนว่าให้พึ่งตัวเอง ถูกต้องไหมครับอันนั้นอันนั้นก็เป็นอามิสบูชาก็สามารถบูชาได้ สามารถไหว้ได้ สามารถเคารพได้ อย่างผมเนี่ยปล่อยให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ผมปล่อยให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะหลวงพ่อ แต่พอยต์ของผมคือการปล่อยให้เช่าเนี่ยก็เหมือนการเก็บสะสม เหมือนการเก็บสะสม เหมือนการเก็บทำกำไร สำหรับวัตถุมงคล ก็เหมือนการสาเราสามารถเราบูชาได้เรา เก็บไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ นะครับ ส่วนการจะให้ผลหรือไม่ให้ผลจะให้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรยังไงน่ะ อันนั้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล อันเนี้ยฮะ ก็เหมือนการการทำพิธีกรรมการบูชานั่นแหละฮะ แล้วสามารถจัดได้ไหมก็สามารถจัดได้ สามารถทำได้ แต่จะส่งผลอะไรกับตัวเราไหม อันนั้นก็อยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลอีก แต่เราก็ต้องใช้สติ ในการในการในการทำ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราไม่ใช่เหรอครับหลวงพ่อ อ่ะหลวงพ่อกูใบกิน
รู้ถูก ต้องไหมนะเข้าใจถูกต้องไหม
ครับ
มองทะลุไหมนะ
มองทะลุ
เนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าวันนี้เปิดตำราหน้านี้
ทะลุนี่คือใครหลวง
นะ
เอาแล้วไม่ไม่เปิดตำราแล้วเอาไหนมาสอนน่ะ
วันนี้
หลวงพ่อถ้าเราไม่เปิดพระไตรปิฎกแล้วเขาจะเอาที่ไหนมาสอนนะศาสนานี้เขาไม่ได้เป็นคนคิดเองนะ เขาเอาคำพระพุทธเจ้ามาสอนนะ ถ้าไม่ให้เขาเปิดตำรามาอ้างอิงแล้ว เขาคิดขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
นี่ก็ฟังไม่ได้สับจับเนี่ยฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดเนี่ยฟังไม่ทันจบประโยคทำฟังไม่ทันรู้เรื่องเลยมันก็แทรกมันก็ ไอ้นี่แหละเนี่ยคือปัญหา
อ่าอ่าขอโทษขอโทษครับ
ปัญหาของการฟังปัญหาของการศึกษาการเรียนรู้
ขอโทษครับเชิญเชิญ
นะฮะ เขาพูดเรื่องอะไรพูดยังไม่ทันจบประโยคเลยมันแทรกแล้วแล้วก็เสนอละ
อ่าอ่าขอโทษครับเชิญต่อครับเชิญต่อ
ลืมหมดแล้วอ่ะ
สติครับสติครับ รู้ลมหายใจครับหลวงพ่อ
สัญญาณไม่ดีเลย
จดจ่ออยู่กับการตอบคำถามครับหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ต้องคิดเยอะครับมีสติครับรู้ลมหายใจเข้าออกครับ
สัญญาณไม่ดีเลย แหมเก่งนะเราอะสอนเชียว อืม
พื้นฐานครับผมได้แค่พื้นฐานผมผมยังไม่นานครับแค่สองเดือน
อันเนี้ยที่ผมอันนี้ผมในความคิดของผมนะครับหลวงพ่อสิ่งที่หลวงพ่อสามารถหักล้างในสิ่งที่อ่าบอกว่าอาจารย์เบียร์สอนผิดหรือว่าอ่าคุณแพรรี่หรือว่าท่านอื่นๆต่างๆที่หลวงพ่อยกมาพูดนะครับบอกว่าเขาสอนผิดหรือหรือว่าเขาสอนสอนไปแนวทางที่ที่อ่าไม่ถูกไม่ควรอะไรยังไงครับผมว่า สิ่งที่หลวงพ่อสามารถหักล้างได้ก็คือหลวงพ่อทำคลิป ในการ อธิบายหลักธรรมคำสอนที่ว่าเอาข้อโต้แย้งที่เอาข้อที่เขาพูดมาแล้วก็ เอาสิ่งที่เขาบอกว่าหลวงพ่อคิดว่าเขาสอนผิดเอามาหักล้างกันเอามาพูดหักล้างกันดีกว่าครับ อ่าผมเห็นหลวงพ่อหลายๆคลิปมีแต่หลวงพ่อพูดไปแบบว่า ก็คือมันมันไม่มีข้อหักล้างอะครับมันมีแต่ข้อ เขาเรียกว่าข้ออะไรอะข้อกล่าวหา ข้อกล่าวหาซะเยอะอะครับ อย่างอย่างหลวงพ่อพูดว่าเฮ้ยเขาพูดผิดเขาสอนผิดอ่ะมันผิดในพระไตรปิฎกข้อไหน มันผิดในคำสอนข้อไหนมันขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้าข้อไหนอันเนี้ยหลวงพ่อสามารถทำคลิปแล้วก็หักล้างได้เลยอันเนี้ยนะครับมันจะเป็น อ่า สิ่งโต้แย้งให้หลวงพ่อได้มากกว่าที่ที่หลวงพ่อมานั่ง มานั่งอัดคลิปแล้วก็บอกเขาให้คนนี้สอนผิดมิจฉาทิฏฐิอย่างคลิปล่าสุดที่หลวงพ่อบอกว่า เอฟ ซี คนตื่นธรรมเป็นอะไรนะเอ่อเป็นคนเห็นผิดเป็นคนชั่วเป็นคนลงนรกอะไรผมผมว่า หลวงพ่อไม่ควร หลวงพ่อเป็นสงฆ์นะครับอันนี้ผมไม่ไม่ได้กล่าวหาหรือไม่ได้กล้าสอนหรือไม่ได้กล้าอะไรหลวงพ่อนะครับอันนี้คือความคิดของผมหลวงพ่อเป็นสงฆ์นะฮะ หลวงพ่อไม่ไม่ไม่ควรมา มากล่าวหาญาติโยมว่าเฮ้ยคนนี้ที่จะไปฟังคนนี้ไปเชื่อคนนี้ หรือว่าเขาเห็นด้วยกับคนนี้ เป็นคนไม่ดีเป็นคนชั่วจะสมควรลงนรกอะไรผมว่าหลวงพ่อไม่ควรทำนะครับหลวงพ่อเป็นคนเป็นสงฆ์นะครับ คำว่าสงฆ์ก็คือ
แสดงว่าแสดงว่า แสดงว่าพระนี่พูดไม่ได้แต่โยมพระนี่ว่าโยมไม่ได้แต่ว่าโยมนี่ว่าพระด่าพระได้ใช่ไหม
พูดได้ครับหลวงพ่อพูดได้แต่หลวงพ่อไม่ควรไปกล่าวหาคนอื่นว่าคนนี้เห็นแบบนี้แล้วจะลงนรก
นะ
หรือว่าจะเอ่อเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีนะฮะหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ควรไปกล่าวหาเขาแบบนั้นไม่ควรทำคลิปมาแล้วไปกล่าวหาคนอื่นแบบนั้น
ไม่ควรยังไงนะไม่ควรยังไงเนี่ยมันถามว่าแต่ละวันละวันเนี่ยมันมันเอาเบอร์เบอร์โทรศัพท์ของอาตมาไปสมัครเซ็นทรัลแมคโครโลตัสสมัครเกมนู่นนี่นั่นเซเว่นอีเลฟเว่นเต็มไปหมดเลย ฮะ มันควรทำไหมอ่ะ
อ้าว
หืม
หลวงพ่อไปให้เบอร์เขาไว้ทำไมล่ะ
อาจารย์เบียร์ทำหรือว่าใครทำครับหลวงพ่อ
โทรมาข่มขู่อาตมาเนี่ยฮะ
อ่า
โทรมาข่มขู่โทรมาด่ามาว่าอาตมานี่มันสมควรไหมอ่ะฮะ
หลวงพ่อก็เอาเบอร์ออกสิครับ
กรรมเกิดกรรมเกิดจากการกระทำไงครับหลวงพ่อหลวงพ่อไปทำกรรมใดไว้ก็หลวงพ่อก็ได้รับกรรมนั้นนะครับ
มัน
ถ้าหลวงพ่ออยู่นิ่งๆเฉยๆพระรูปอื่นเขาเป็น
นี่มาไปทำกรรมอะไรฮะไปทำกรรมอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับหลวงพ่อ
อาตมาไปทำกรรมอะไร
เดี๋ยวนะครับหลวงพ่ออันนี้อันนี้คนละ point กันแล้วครับ อันนี้คนละ point กันแล้วฮะ
เนี่ย
point ของผมนี่คือบอกคือหลวงพ่อ
ทำไมก็คนละพอยอะไรคนละพอยอะไร
ว่า คนละ point ของผมเนี่ย
คนละพอยยังไงก็ ก็คุณ
สมัครเซ
พูดเองไม่ใช่เหรอว่า
โอ้ปวดหัวเลยกู
ว่า ว่าว่าพระได้แต่พระว่าโยมไม่ได้เนี่ยฮะ
ได้หลวงพ่อว่าได้หมดแหละครับแต่เวลาหลวงพ่อสอนช่วยยกพระสูตรมาสอนหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าหลวงพ่อหลวงใช่ฮะ
มันจะดูมีสาระมันน่าเชื่อถือหน่อยไง
หลวงพ่อควรผมว่าหลวงพ่อควรมีหลักการนะฮะ
หลวงพ่อมาด่าลอยๆหลวงพ่อก็ยกพระสูตรข่มเข้าไปเลย ยกพระสูตรข่มเข้าไปเลยจันบงจันเบียร์ไม่เท่าไหร่หรอกหลวงพ่อ
อ่า
แน่นกว่า
ใช่ หลวงพ่อบวชจนขนหูออกขนาดนี้หลวงพ่อก็ต้องมีความรู้เยอะแหละ
เออ เวลาสอนในคลิปในอะไรหลวงพ่อก็ เห็นเขา เห็นเขามาไม้ไหนหลวงพ่อก็ยกพระสูตรใส่เขาเลยดี นี่หลวงพ่อด่าลอยๆอย่างเงี้ยมันไม่น่าเชื่อถือไงครับหลวงพ่อคนก็หมั่นไส้ก็เป็นบาปเป็นกรรมอย่างเงี้ยไปสมัครเยอะแยะเนี่ยเห็นไหม เดือดร้อนเห็นไหม เราไม่รู้ตัวเองเห็นปะล่ะ
คือ คืออาตมาเนี่ย รอวันนะรอวันที่จะได้เผชิญหน้า กับแพรรี่กับเบียร์ นะฮะในรายการโหนกระแสเนี่ย เนี่ย
ครับ
ต้องการเผชิญหน้านะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยทั้งหนุ่มกรรชัยทั้งแพรรี่ทั้งเบียร์เนี่ย เนี่ยไม่กล้าที่เผชิญหน้ากับอาตมาไง นะ
รออะไรหลวงพ่อไม่ได้รอหลวงพ่อโจมตีเขาทุกวันหลวงพ่อรออะไรไม่ได้รอเลยทุกวันนี้หลวงพ่ออ่ะ
เนี่ยหลวงพ่อหลวงที่เขาไม่ไม่อยาก
มันรอมันไม่รู้ไป
มันเวที
เผชิญ
โจมตี
ของอาตมา
หน้าเพราะ
เขาทุกวัน
มันเป็น
ที่เขาไม่อยากเผชิญหน้าเพราะอะไรรู้ไหมหลวงพ่อ
นะ เวทีของอาตมามันเวทีเล็กๆ
หลวงพ่อมีแต่คำมีแต่คำด่ามีแต่คำพูดที่ว่าอ่าเขาเขาไม่ดีอย่างนู้นเขาไม่ดีอย่างนี้แต่หลวงพ่อไม่ได้ยกหลักธรรมที่ว่ามาเป็นข้อคัดค้านกับคำสอนที่เขาพูดนะครับ
ใช่
ซึ่งถ้าเขาไปออกรายการ ไปนั่งด่ากันออกรายการไปนั่งที่มันมันไม่มีเหตุไม่มีมูลมีมีฝอยออกรายการเสียเวลาเขาเปล่าประโยชน์ครับเขาก็เลยไม่อยาก
ถึงเป็นรายการสดนะครับหลวงพ่อ
ไม่อยากคุยกับหลวงพ่อนะครับ เออรายการเขา
ถ้าเขายกพระวินัยมาหลวงพ่อจะหงายนะครับ
เออ
สบงจีวรนี่ปลิวเลยนะครับถ้าเขายกพระวินัยหลวงพ่อแม่นพระวินัยเปล่า พระวินัยนี่คือง่ายสุดพระต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นถึงพระครูประหลัดอะพระวินัยนี่ไม่พระวินัยแม่นเปล่า
เนี่ยยิ่งหลวงพ่อ
เขายกพระวินัยใส่ท่านก็จบแล้ว
ยิ่งหลวงพ่อมาไลฟ์แบบเนี้ยถ้าถ้ามีลูกศิษย์แบบเนี้ยฮะถ้ามีลูกศิษย์หรือว่ามีอ่าญาติโยมมาถามแบบเนี้ยถ้าหลวงพ่อยก ยกหลักธรรมคำสอนยกพระวินัยมามามีข้อโต้แย้งในสิ่งที่เขาพูดหลวงพ่อบอกว่าเขาพูดผิดข้อนี้ข้อนี้หลวงพ่อเอาข้อโต้แย้งมาเป็นข้อข้อเป็นข้อข้อเออมาพูดให้คนเข้าใจให้ให้คนได้กระจ่างว่าเขาพูดผิดข้อนี้นะอันความจริงมันคือข้อนี้สิ่งที่พระพูด พระอ่าพระพุทธเจ้าตรัสพระพุทธพระพุทธอ่าพระพุทธเจ้าพูดพระพุทธเจ้าสั่งสอนอ่ะมันเป็นแบบนี้แบบนี้อ่ะเป็นข้อโต้แย้งเป็นข้อผิดเป็นข้อเห็นผิด
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
แบบนี้จะดีมากกว่าฮะ
คุณสองคนเนี่ย
ครับ
คุณสองคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของโยมเบียร์นะ
ผมไม่ได้
คุณเป็น
ใช่
เอฟซี ใครเลยครับ
เอฟซีของโยมเบียร์
ผม เอฟ ซี โยมเบียร์
คุณ
เอฟ ซี ด้อมเสาไฟฟ้าของหลวงพ่อด้วยสอง เอฟ ซี
ผมผมไม่ได้ เอฟ ซี ใครเลยหลวงพ่อ นะครับ
อ่ะเสียง
นะ
ผมไม่ได้ยินพูดอะไรอ่ะ ฮัลโหลหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ
เนี่ย หลวงพ่อเห็นไหมเนี่ยผมผมปล่อยให้เช่าพระเนี่ยเห็นไหม
ลุยนะพ่อผม แล้วยังไงต่อครับ
โอเคแค่
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
นี้แล้วกันขี้เกียจคุยละ
โอ้โหผมว่าจะทำรุ่นหลวงพ่อสักรุ่นหนึ่งเนี่ย
ทำไม
หลวงพ่อโพสท่าบนเขาไฟให้ผมเนี่ยผมได้ดังเลยนะหลวงพ่อ
ผมจะถามคำถามหลวงพ่ออยู่ ดังและหยิ่งดังและอย่าหยิ่งสิครับหลวงพ่อกว่าผมจะได้ขึ้นไลฟ์เนี่ยคนอื่นเขาขึ้นหมดแล้วกว่าผมจะได้อ่ะ
มันมีรุ่นหนึ่งพระ